รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ หนีห่าว คอนนิจิวะ มิงกาลาบา คงจะดีไม่น้อยนะคะ ถ้าเราสามารถสื่อสารกับประเทศเพื่อนบ้านด้วยภาษาของเขาได้ อย่างน้อยทักทายพูดคุยหรือว่าสอบถามได้บ้างก็ยังดีค่ะสำหรับรายการซินจ่าวเวียดนามหรือสวัสดีเวียดนาม และดิฉันฐิตารีวงศ์สว่างพาณิชย์ ขอเชิญชวนคุณผู้ชมค่ะมาเรียนรู้ภาษาเวียดนามกัน ซึ่งจะมีลักษณะหลายอย่างนะคะที่คล้ายกับภาษาไทย และไม่ใช่แค่ภาษาอย่างเดียวค่ะ เรายังมีตัวอย่างบทสนทนามาให้เรียนรู้กันด้วย จะได้นำไปใช้ได้จริงนะคะ ที่สำคัญในช่วงท้ายพบกับช่วงรอบรู้เวียดนาม ที่จะนำสาระน่ารู้ของประเทศเวียดนามมาพูดคุยกันค่ะสำหรับวันนี้เรามาเริ่มต้นกันด้วยการทำความรู้จักกับประวัติ อักษรพยัญชนะและสระในภาษาเวียดนามกันนะคะ และตอนนี้ไปพบกับอาจารย์พิสิทธิ์อำนวยเงินตรา อาจารย์ภาษาเวียดนามประจำคณะมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กันเลยค่ะ
Kính chào quý vị và các bạn สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้เรามาเรียนหนึ่งในภาษาอาเซียนที่กำลังได้รับความนิยมอย่างมากนะครับ นั่นคือภาษาเวียดนามนะครับ ซึ่งก่อนจะมาทำความรู้จักกับภาษาเวียดนาม เราต้องมาทำความเข้าใจที่มาของภาษาเวียดนามกันก่อนนะฮะ ภาษาเวียดนามหรือในภาษาเวียดนามเรียกว่าเตียงเวียดนะครับ เป็นภาษาประจำชาติและเป็นภาษาราชการของประเทศเวียดนามนะครับ ภาษาเวียดนามจัดอยู่ในสาขาเวียดเมืองนะฮะ ตระกูลย่อยมอญเขมรนะฮะ แล้วก็อยู่ในตระกูลภาษาออสโตรเอเชียติกนะครับ ภาษาเวียดนามยังสามารถแบ่งออกเป็น สาม ถิ่นใหญ่ๆนะครับ คือภาษาเวียดนามถิ่นเหนือนะครับ จะยึดสำเนียงฮานอยเป็นสำเนียงหลักนะครับ แล้วก็ภาษาเวียดนามถิ่นกลางนะครับ จะยึดสำเนียงของเมืองเว้นะฮะ และภาษาเวียดนามถิ่นใต้นะครับ จะยึดสำเนียงโฮจิมินห์ นะครับภาษาเวียดนามถิ่นเหนือจะมี หก วรรณยุกต์ ส่วนภาษาเวียดนามถิ่นกลางและถิ่นใต้นะครับจะมีเพียง ห้า วรรณยุกต์นะฮะซึ่งภาษาถิ่นแต่ละท้องที่จะมีการออกเสียงที่ต่างกันนะครับแต่ก็ไม่ได้เป็นปัญหาระหว่างการสื่อสารของชาวเวียดนามด้วยกันนะครับส่วนระบบเขียนของภาษาเวียดนามนะครับใช้ระบบเดียวกันทั้งประเทศนะฮะซึ่งในปัจจุบันประเทศเวียดนามนะครับจะยึดสำเนียงถิ่นฮานอยหรือสำเนียงถิ่นเหนือเป็นสำเนียงมาตรฐานนะครับซึ่งรายการเราก็จะยึดสำเนียงถิ่นเหนือหรือสำเนียงฮานอยเป็นสำเนียงมาตรฐานเช่นเดียวกันภาษาเวียดนามนะครับมีลักษณะคล้ายคลึงกับภาษาไทยหลายประการนะครับโดยภาษาเวียดนามจัดเป็นคำโดดเหมือนกันนะฮะคือเอาคำมาเรียงกันจนเป็นประโยคนะฮะเช่น em ăn cơm นะฮะแปลว่าน้องกินข้าวนะฮะ em แปลว่าน้องนะครับ ăn แปลว่ากิน cơm แปลว่าข้าวนะฮะแต่ถ้าอยากทำให้เป็นประโยคคำถามก็ง่ายนิดเดียวเพียงเติมคำว่ายังวางลงท้ายนะฮะก็จะกลายเป็น em ăn cơm chưa นะครับแปลว่าน้องกินข้าวยังนะครับนอกจากนี้นะครับภาษาเวียดนามยังมีลักษณะคล้ายกับภาษาไทยอีกหนึ่งประการนะฮะคือมีวรรณยุกต์เหมือนกัน นะครับโดยภาษาเวียดนามนั้นนะครับมีวรรณยุกต์ถึงหกหน่วยเสียงนะฮะ ท่านผู้ชมคงทราบดีนะครับว่าประเทศเวียดนามนั้นเคยตกเป็นเมืองขึ้นของประเทศจีนกว่าพันปีนะฮะนับตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด นะครับก่อนคริสตศักราชจนกระทั่งถึงคศเก้าสามเก้านะครับทำให้ประเทศเวียดนามนั้นนะครับได้รับอิทธิพลต่างๆมากมายจากประเทศจีนนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านการเมืองการปกครองนะฮะด้านวัฒนธรรมประเพณีการศึกษานะครับและที่สำคัญนะครับคือภาษา นะฮะภาษาเวียดนามนะครับได้รับอิทธิพลจากภาษาจีนเป็นอย่างมากทั้งในภาษาพูดและภาษาเขียนนะครับโดยภาษาเวียดนามนะครับหรือประเทศเวียดนามเนี่ยได้นำ อิทธิพลภาษาจีนนะครับมาปรับใช้และผสมผสานเข้ากับภาษาของตนเองนะครับในส่วนของภาษาพูดนั้นชาวเวียดนามได้มีภาษาพูดก่อนที่จีนจะเข้ามาปกครองอีกนะฮะหลังจากนั้นนะครับเวียดนามก็เริ่มรับอิทธิพลภาษาจีนเข้ามานะฮะโดยมีการยืมคำศัพท์ต่างๆจากภาษาจีนเข้ามาใช้นะครับรวมทั้งมีการประยุกต์และผสมผสานเข้ากับวัฒนธรรมเวียดนามนะฮะทางด้านภาษาของชาวเวียดนาม ขณะที่ภาษาเขียนนั้น นะครับเดิมชาวเวียดนามไม่มีภาษาเขียนนะฮะแต่หลังจากการแพร่ขยายอิทธิพลของจีนรวมทั้งการตกเป็นเมืองขึ้นของจีนนะครับส่งผลให้ชาวเวียดนามนะครับได้รับอักษรจีนมาใช้นะครับซึ่งเรียกว่าจือหานนะฮะหรือว่าอักษรหานหรือคนไทยเข้าใจจะเรียกว่าอักษรฮั่นนะครับนิยมใช้ในหมู่ราชการนะครับและวรรณกรรมต่างๆนะครับนอกจากนี้นะครับปัญญาชนชาวเวียดนามยังมีความพยายามที่จะสร้างอัตลักษณ์ความเป็นชาติความเป็นเวียดนามขึ้นมานะครับจึงมีการพัฒนาระบบเขียนขึ้นมานะครับโดยดัดแปลงและเปลี่ยนแปลงนะครับจากอักษรภาษาจีน แล้วเอามาเขียนเป็นภาษาเวียดนามนะครับเรียกว่าอักษรโนมนะฮะหรือว่าจื้อโนมนะครับอย่างไรก็ตามนะครับอักษรโนมไม่ได้เป็นที่แพร่หลายนะครับในประเทศเวียดนามเพราะอะไรนะครับเพราะว่ายากแก่การเขียนและการจดจำนะฮะจากนั้นราวคริสตศตวรรษที่ สิบหก นะครับเริ่มมีมิชชันนารีชาวชาติตะวันตกนะครับเข้ามาเผยแพร่ศาสนาในประเทศเวียดนามนะฮะแล้วก็เริ่มมีการนำอักษรโรมันเข้ามาใช้นะครับโดยเขียนเป็นภาษาเวียดนามเพื่อให้ง่ายต่อการเผยแพร่และการสื่อสารกับคนท้องถิ่นนะครับจนกระทั่งปี หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบสี่ นะครับมีบาทหลวงชาวฝรั่งเศสท่านหนึ่งเข้ามานะฮะซึ่งท่านนี้สำคัญมากในประวัติศาสตร์เวียดนามนะครับชื่ออเล็กซานเดอร์เดโรสนะฮะได้เขียนเอกสารชิ้นหนึ่งที่มีชื่อเสียงมากนะครับคือพจนานุกรมอานามิสโปรตุกีสลาตินนะครับซึ่งใช้ระบบการเขียนด้วยอักษรก๊วกหงือนะครับจำนะครับอักษรก๊วกหงือแปลว่าอักษรประจำชาตินะครับเป็นอักษรที่เราคุ้นเคยในภาษาเวียดนามปัจจุบัน จากนั้นเป็นต้นมานะครับจากต้นศตวรรษที่ สิบแปด นะครับทางราชการเริ่มมีการนำอักษรก๊วกหงือมาปรับใช้นะครับโดยในช่วงปลายศตวรรษที่ สิบเก้า เวียดนามเริ่มตกเป็นเมืองขึ้นของฝรั่งเศสแล้วก็ได้รับอิทธิพลจากอักษรก๊วกหงือนะครับจากนั้นอักษรก๊วกหงือก็เริ่มเป็นที่แพร่หลายไปทั้งประเทศนะครับเนื่องจากอักษรก๊วกหงือเนี่ยเป็นอักษรที่จำง่ายนะครับคล้ายภาษาอังกฤษเลยนะครับจึงง่ายแก่การจดจำนะครับประกอบกับผู้ปกครองชาวฝรั่งเศสก็เริ่มมีการนำอักษรก๊วกหงือมาใช้ในราชการนะครับจนกระทั่งศตวรรษที่ ยี่สิบ นะฮะมีผลให้อักษรก๊วกหงือเป็นที่นิยมและแพร่หลายในประเทศเวียดนาม ดังนั้นนะครับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะครับอักษรฮั่นก็เริ่มเสื่อมและหายไปท่านผู้ชมคงจะเข้าใจที่มาของภาษาเวียดนามคร่าวๆนะฮะคราวนี้นะครับเรามาทำความรู้จักและก็เรียนรู้ภาษาเวียดนามกันนะครับเริ่มจากอักษรภาษาเวียดนามนะครับเรียกว่าจื๋อกายเตียงเวียดนะครับมีทั้งหมด ยี่สิบเก้า ตัวอักษรนะครับซึ่งตามที่ท่านผู้ชมจะเห็นอยู่เนี้ยนะครับจะประกอบด้วยตัวอักษรชื่ออักษรเสียงอ่านและตัวอย่างคำนะครับโดยสิ่งที่ผมจะนำมาเน้นย้ำที่สุดนะครับก็คือเสียงอ่านเพราะจะเป็นส่วนสำคัญนะครับในการนำไปสะกดคำนั่นเองนะฮะขณะที่ชื่ออักษรเราก็ควรรู้ไว้เช่นเดียวกันนะครับเพราะในปัจจุบันเนี่ยเวียดนามยังนิยมใช้อยู่นะครับยังนิยมใช้ชีวิตประจำวันเยอะมากยกตัวอย่างเช่นคนไทยจะเรียกว่า เอ ที เอ็ม นะครับแต่คนเวียดนามจะไม่เรียก เอ ที เอ็ม คนเวียดนามจะเรียก อา เต เม นะฮะดังนั้นถ้าไปที่ประเทศเวียดนามแล้วจะไปหา เอ ที เอ็ม เนี่ยเขาจะหาไม่เจอนะฮะต้อง อา เต เม นะฮะซึ่งคำว่า R ซึ่งชื่ออักษร อา เต เม เนี่ยนะครับจะเรียกตามชื่ออักษรภาษาเวียดนามนั่นเอง หรือแม้แต่การบอกที่อยู่อีเมลของคนเวียดนามนะครับ ก็จะนิยมบอกเรียงตัวโดยเรียกชื่ออักษรเช่นเดียวกันนะครับ เช่น ถ้าเป็นคนไทยจะสะกดว่า P I S I T นะฮะ แต่คนเวียดนามจะไม่ออกเสียงเช่นนี้นะครับ คนเวียดนามจะออกเสียงว่า P E S I T นะครับ พอบอก P E S I T คนเวียดนามเขียนอย่างรวดเร็วเลยนะฮะ ดังนั้นนะครับ เราจะมาเริ่มกันที่ชื่ออักษรภาษาเวียดนามกันก่อนนะฮะ อ่านพร้อมกันนะครับ ตัวแรกนะครับ R ตัวที่สอง R เอ B C Z สังเกตตัว Z หรือว่าตัว D ที่ไม่มีขีดนะฮะ เสียงจะสั่นนะครับ ออกเสียงใหม่ฮะ Z เสียงสั่นนะครับ ต่อมานะครับ ออกเสียงธรรมดา D ต่อมา A A คราวนี้ตัว G นะครับ ตัว G ออกเสียงสั่นเหมือนกันนะครับ พร้อมกัน Z เสียงสั่นนะฮะ ต่อมาตัว H นะครับ เวียดนามออกเสียงว่า hard ต่อมานะครับ e หงันนะครับ e หงัน จริงๆตัวนี้เนี่ยชื่ออักษรมันคือชื่อตัว e แต่มันสั้นนะครับเขาเรียกว่า e หงัน หงันแปลว่าสั้นนะฮะ ต่อมาพร้อมกัน กา L M N O O E P กู ดูตัว R นะครับ ดูตัว R ออกเสียงพร้อมกัน error นะครับ เสียงคล้ายๆ รอเรือในภาษาไทย error นะฮะ ต่อมาตัว S นะฮะ S สี่ ต่อมา T U U ดูตัว V ดูตัว V นะครับ ตัว V เสียงสั่นนะครับ ออกเสียงว่า V นะฮะ อาจจะน้ำลายพุ่งนิดนึงนะครับ พร้อมกัน V ต่อมา อีกสี่ E นะครับ สังเกตตัว Y ทำไมออกเสียงเหมือนตัว I ทำไมเป็นตัว E เหมือนกัน ก็คือตัว I มันเขียนสั้นนะฮะ มันเลยออกเสียงว่า E หงัน ส่วนตัว Y หางมันยาว เลยเรียกว่า E สายนะครับ E สายนะฮะ ท่านผู้ชมคงคุ้นๆกับคำว่า dài นะฮะ คำว่า dài หรือคนไทยที่รู้จักมักรู้จักนะครับ เรียกว่า áo dài áo dài คุ้นหรือยังฮะ áo dài บางหนังสือเขียนว่า áo đẩy นะฮะ คือซึ่งเรียกตามภาษาอังกฤษนะครับ áo dài หรือ áo dài นะฮะ คือชุดประจำชาติของชาวเวียดนามนั่นเองนะครับ áo แปลว่าเสื้อหรือแปลว่าชุดนะฮะ ส่วนคำว่า dài แปลว่ายาว เลยกลายแปลว่าชุดยาว ซึ่งเป็นชุดประจำชาติของชาวเวียดนามนะฮะ ส่วนต่อมานะครับ เรามาดูกันเรื่องเสียงอ่าน เรื่องนี้ผมเน้นแล้วนะครับว่าเสียงอ่านนะครับสำคัญมากนะครับ เป็นส่วนสำคัญในการสะกดคำภาษาเวียดนาม ดังนั้นท่านผู้ชมต้องจำให้ได้นะครับ พวกเรามาลองฝึกอ่านออกเสียงกันนะครับ พร้อมกันตัวแรกเน้นๆนะฮะ R ต่อมา อา เออ เบนิดหนึ่งนะครับสังเกตสังเกตที่พวกเราเห็นเนี่ยนะเราเราจะออกเสียงว่าเบอร์นะฮะแต่เวลาถ้าเราออกเสียงยาวนะครับคนไทยจะถนัดในการออกเสียงสั้นมากกว่าฉะนั้นผมจะออกเสียงสั้นหมดเลยนะครับอีกรอบตัว B นะครับออกเสียงเบอต่อมา เกะนะครับเสียงกอไก่ธรรมดาต่อมาตัว D ตัวนี้เน้นตัวนี้เน้นนะฮะเพราะเป็นเสียงสั่นนะครับพร้อมกัน z z นะครับสังเกตที่ปากเสียงต้องสั่นถ้าเสียงไม่สั่นแสดงว่าไม่ใช่นะฮะ z ต่อมา the อันนี้ตัวดอเด็กธรรมดานะครับ the ต่อมา a a หยุดที่ตัว G นะครับตัว G เนี่ยสำคัญตัว G เนี่ยไม่มีในภาษาไทยต้องออกเสียงก้องอ้าปากกว้างๆนะครับเสียงออกมาจากลำคอนะฮะพร้อมกันเกเกนะครับเอามือจับคอดูถ้าคอเสียงไม่สั่นแสดงว่าไม่ใช่นะฮะต่อมาเฮ อี เกสังเกตตัว K ตัว K ออกเสียงเหมือนกับตัว C ออกเสียงว่าเกะธรรมดากอไก่นำนะฮะต่อมาตัว L พร้อมกันเล เม เน อ โอ เอ เป กัวสังเกตตัว Q ตัว Q ออกเสียงยังไงออกเสียงกอไก่กับวอแหวนควบกันนะครับพร้อมกันกัวนะฮะต่อมาตัว R นะครับตัว R ออกเสียงคล้ายตัว D dog เมื่อกี้นะครับออกเสียงสั่นเหมือนกันออกเสียงว่า z นะครับ z ต่อมาตัว S นะครับออกเสียงเซธรรมดาเสียงไม่สั่นนะฮะต่อมานะครับออกเสียงพร้อมกันเต อู อือ ตัว V ตัว V นะครับตัว V เสียงสั่นพร้อมกัน v v นะครับและต่อมาตัว X ออกเสียงว่าเซนะครับเสียงไม่สั่นซึ่งตัว X กับตัว S จะออกเสียงเหมือนกันและสุดท้ายตัว Y ออกเสียงว่า E นะครับ E นะครับข้อสังเกตที่ควรจดจำนะครับอย่างแรกข้อหนึ่งนะฮะคืออักษรตัว Q ต้องปรากฏคู่กับ U เสมอนะครับมันจะมาคู่กันมันมาเดี่ยวๆไม่ได้นะฮะอักษรสองนะครับคือตัว D G I และตัว R ทั้งหมดนี้นะครับออกเสียงว่า Z หมดเลยซึ่งเป็นเสียงสั่นนะครับต่อมาตัว C กับตัว K นะครับออกเสียงว่าเกะเสียงไม่ก้องออกเสียงเหมือนกันเลยนะครับในภาษาถิ่นเหนือต่อมาตัว S และตัว X นะครับก็ออกเสียงเหมือนกันออกเสียงว่าเสเสียงไม่สั่นนะครับต่อมาเรามาฝึกออกเสียงตัวอักษรและก็ตัวอย่างคำในภาษาเวียดนามกันนะฮะเริ่มที่เสียงแรกนะครับช้าๆพร้อมกัน R มา มาแปลว่าอะไร มาแปลว่าผีนะครับ ฟังดูไม่น่ากลัว แต่ถ้าสำหรับคนเวียดนามคำว่ามาเนี่ยน่ากลัวมากนะครับ ต่อมา อา อัน อันแปลว่าอะไร อันแปลว่ากินนะฮะ ต่อมา เออ เอิม เอิมแปลว่าเสียงหรือพยางค์นะครับ ต่อมา เบอะ เบอะ บอ นะครับ บอ ทราบไหมฮะ บอแปลว่าอะไร บอแปลว่าวัวนะฮะ ต่อมา เกอะ กา กาแปลว่าปลานะฮะ อันกาคือกินปลานะฮะ ต่อมา เซ ซา ซาแปลว่าผิวหนังนะครับ ต่อมาพร้อมกัน เดอะ ดา ดาแปลว่าหินหรือแปลว่าเตะนะครับ ต่อมา แอ แอม แอมแปลว่าน้องนะครับ แอมแปลว่าน้อง ต่อมา เอ เอ คำนี้ผู้หญิงไม่ค่อยชอบนะฮะ เอ แปลว่าขายไม่ออกหรือขึ้นคานนะครับ ต่อมา เกะอ่ะตัวนี้ผมเน้นตัวนี้เสียงก้องนะครับ เสียงก้อง เกะอ่านตาม กา กา แปลว่าสถานีรถไฟ ยกตัวอย่างเช่น กา หัวลำโพง สถานีรถไฟ หัวลำโพงนะฮะ ต่อมา เหอะ หา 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 แปลว่าแม่น้ำนะครับ คนเวียดนามนิยมตั้งชื่อหามาก เป็นชื่อที่เพราะมากในภาษาเวียดนาม ต่อมา อี อีม อีม แปลว่าเงียบนะฮะ ต่อมาพร้อมกัน เกะ แกม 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 แปลว่าไอศครีมนะฮะ อันแกมคือกินไอติมนะฮะ ต่อมา เลอะ ลา ลา แปลว่าเป็นหรือคือ ต่อมาพร้อมกัน เมอะนะครับ เมอะ หมา หมาแปลว่าแก้ม หรือแปลว่าแม่ในภาษาใต้ก็ได้นะครับ ต่อมาพร้อมกัน เนอะ นา นา แปลว่า น้อยหนานะครับ ต่อมา อ กอ กอ แปลว่ามีนะครับ ต่อมา โอ โอม โอม แปลว่าอะไร โอม แปลว่ากอดนะครับ ที่ประเทศเวียดนามมีคำหนึ่ง เรียกว่าแซโอม แซ แปลว่ารถ โอม แปลว่ากอด รถกอดคืออะไร รถกอดคือมอเตอร์ไซค์รับจ้างนะครับ ต่อมา เออ เกิม เกิม คือข้าวนะฮะ ต่อมา เปอะ เปอะ แดบ แดบ แปลว่าสวยนะครับ ฉะนั้น แอม แดบ แปลว่าน้องสวยนะฮะ ต่อมา กัว กวา สังเกตกอไก่บอแหวนควบกันนะฮะ กวา แปลว่ามากหรือจังเลยนะครับ วางท้ายประโยค ต่อมานะครับ ผมจะพาท่านผู้ชมมาทำความรู้จักกับพยัญชนะนะครับ หรือphụ âmในภาษาเวียดนามกันต่อนะฮะ พยัญชนะภาษาเวียดนามประกอบด้วยพยัญชนะต้นและก็พยัญชนะท้ายนะครับ ซึ่งพยัญชนะต้นนะฮะ เราสามารถแยกออกได้เป็นสองประเภท ก็คือพยัญชนะเดี่ยวกับพยัญชนะผสมนะฮะ พยัญชนะเดี่ยวในภาษาเวียดนามนะครับ จะประกอบด้วยพร้อมกันนะครับ เบ เก เซ เด เก ตัว G ตัว G นะครับ เสียงก้องนะฮะ ต่อมา เฮ เก เล เม เน เป กัว เซ เซ เต เว เซ นะครับทั้งหมดนี้พวกเราต้องไปฝึกกันบ่อยๆคราวนี้นะครับท่านผู้ชมมาดูพยัญชนะผสมกันต่อนะฮะพยัญชนะผสมในภาษาเวียดนามนะครับประกอบด้วยเจอเจอสังเกต ซี เอช กับ ที อาร์ ออกเสียงเหมือนกันออกเสียงว่าเจอนะครับต่อมาตัว จี เอช จี เอช กับตัว G ออกเสียงเหมือนกันเสียงก้องพร้อมกันเกนะครับต่อมา จี ไอ ออกเสียงว่าเซนะครับต่อมาตัว เค เอช ออกเสียงว่าเคนะฮะพร้อมกันต่อเง เง เงนะครับสังเกต เอ็น จี กับ เอ็น จี เอช นะครับออกเสียงเหมือนกันคราวนี้ตัวสำคัญที่คนไทยมีปัญหาคือตัว เอ็น เอช นะครับลองออกเสียงตามผู้หญิงนะครับอันนี้ง่ายนะฮะออกเสียงคำเดียวหญิงคราวนี้เปลี่ยนเป็นเวียดนามพร้อมกันหญิง นะครับเสียงจะขึ้นจมูก ฉะนั้นเสียงนี้จะออกเสียงว่าเยอะนะครับอีกรอบเยอะนะฮะถ้าเสียงไม่ขึ้นจมูกแสดงว่าออกเสียงผิดนะฮะต่อมาเฟอ เธอ กัว นะครับกัวกอไก่วอแหวนควบกัน ขณะที่พยัญชนะท้ายในภาษาเวียดนามนะครับประกอบด้วยเก เจ เม เน เง เย เป เต นะครับและส่วนสุดท้ายของวันนี้เป็นส่วนที่สำคัญเหมือนกันในภาษาเวียดนามนั่นคือสระในภาษาเวียดนามนะครับซึ่งประกอบด้วยสระเดียวและก็สระผสมนะฮะเรามาเริ่มต้นจากสระเดียวกันก่อนนะครับสระเดียวในภาษาเวียดนามมีทั้งหมด สิบเอ็ด หน่วยเสียงนะครับคำแรกนะฮะสระแรกพร้อมกัน อา อา เอ แอ เอ อี นะครับสังเกต e มีสองตัวคือ i และ y ออกเสียงว่า e นะครับต่อมา อ โอ เอ อู อือเสียงสระผสมในภาษาเวียดนามนะครับประกอบด้วยสามหน่วยเสียงนะฮะหน่วยเสียงแรกนะครับคือเสียงเอียนะครับลองสะกดดูมีสามตัวพร้อมกัน e a เอีย e r เอีย และ e r เอียนะครับต่อมาส่วนที่สองนะครับหน่วยเสียงที่สองพร้อมกันนะครับอือเอเอือ อืออาเอือนะครับฉะนั้นกลุ่มนี้จะออกเสียงว่าเอือหมดและหน่วยเสียงสุดท้ายนะครับออกเสียงว่าอัวหมดเลยพร้อมกันอูโออัวและอูอาอัว นะครับภาษาเวียดนามคงไม่ยากเกินไปนะครับมันฝึกฝนบ่อยๆแล้วก็จะได้เองนะครับ
Chào em.
Em chào chị ạ.
Hôm qua chị thấy em mặc áo dài, xinh quá nhỉ.
Cảm ơn chị, chị sẽ đi đâu ạ?
Chị sẽ đi ăn cơm, em ăn cơm chưa?
Rồi, em ăn rồi ạ. Em xin đi thi đã.
Ừ, chúc em may mắn nhé. Chào em.
Vâng, em chào chị ạ.
เราเริ่มต้นรู้จักกับประเทศเวียดนามด้วยเรื่องของภาษากันไปแล้วนะคะ ตอนนี้มาถึงช่วงรอบรู้เวียดนามกันบ้างค่ะ มาเริ่มกันที่ภูมิศาสตร์ของประเทศเวียดนามกันก่อนนะคะ กับวิทยากรของเราค่ะ อาจารย์พิสิทธิ์อำนวยเงินตรา ผู้เชี่ยวชาญด้านเวียดนามศึกษา สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
อาจารย์คะอย่างแรกเลยอาจารย์รอบรู้เรื่องเวียดนามอย่างนี้อยากรู้เลยค่ะว่าอาจารย์เคยไปอยู่ที่เวียดนามไหมคะ
ครับผมเคยไปอยู่ที่เวียดนามประมาณสามปีนะฮะคือมีโอกาสได้ไปเอ่อทำงานที่สถานทูตหนึ่งปีแล้วก็ไปเรียนโทอีกสองปี
โอ้โหถือว่านานพอสมควรเลยใช่ไหมคะอาจารย์
ครับ ก็พอสมควรฮะแล้วก็เคยมีโอกาสไปแลกเปลี่ยนไปไปมาๆก็ก็น่าจะหลายครั้งเหมือนกันนะครับ
อืมค่ะอย่างนี้ถ้าถามถึงภูมิประเทศและภูมิอากาศของเขาคล้ายกับไทยไหมคะเพราะว่าอยู่ไม่ห่างกันมาก
ครับ ครับภูมิประเทศภูมิอากาศของเขาเนี่ยก็มีความคล้ายแล้วก็เหมือนกับไทยนะฮะ
อืม
ประเทศเวียดนามเนี่ยเป็นลักษณะแนวยาวเหมือนบ้านเรา
ค่ะ
นะครับดังนั้นก็จะมีอากาศที่แตกต่างกันนะครับอย่างสมมุติภูมิอากาศเนี่ยจะจะมีไม่เหมือนกับไทยก็คือเวียดนามทางภาคเหนือจะมีสี่ฤดูบ้านเราจะมีสามฤดูนะครับเวียดนามจะมีฤดูใบไม้ผลิฤดูร้อนฤดูใบไม้ร่วงแล้วก็ฤดูหนาวหนาวนี่หนาวมากนะฮะอย่างสมมุติอยู่บนเขาอย่างสมมุติในเมืองซาปาเนี่ยมีหิมะตกบางปี
อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ โอ้โหอยู่ใกล้เราแต่มีหิมะตกด้วย
นะครับ อยู่ใกล้ใช่ครับเพราะว่ามีความสูงจากระดับระดับน้ำทะเลสูงสุดเลยนะฮะแล้วก็ใกล้ๆเมืองซาปานะครับยอดเขาฟานซีปังเนี่ยเป็นยอดเขาที่ถือว่าสูงที่สุดในอินโดจีน
อืม อืม อืม
นะครับส่วนทางภาคใต้ของเวียดนามมีอากาศคล้ายคลึงกับบ้านเราก็คือเหมือนภาคใต้บ้านเรานะฮะคือมีอากาศเออคือมีฤดูเนี่ยฤดูกาลสองฤดูนะครับคือฤดูร้อนกับฤดูฝน
ค่ะ อืม เป็นร้อนชื้นใช่ไหมคะ
เป็นร้อนชื้นครับ
อืมค่ะแล้วอย่างนี้ถ้าอย่างที่อาจารย์บอกว่าภูมิประเทศเขาเป็นรูปลักษณะคล้ายๆตัว S ที่บอกว่ายาวลงมาอย่างนี้ภูมิอากาศเขาน่าจะแตกต่างกันพอสมควรเลยใช่ไหมคะ
ครับ แตกต่างกันเลยฮะคือประเทศเวียดนามนะครับถ้าพูดถึงลักษณะภูมิประเทศของเขานะฮะพื้นที่ของเขาเนี่ยน้อยกว่าเรานะครับของเรามีประมาณห้าแสนกว่าตารางกิโลเมตร
อืม ค่ะ
นะครับแต่ของของประเทศเขาเนี่ยมีประมาณสามแสนสามหมื่น นะครับซึ่งซึ่งน้อยกว่าพอสมควรและพื้นที่สามในสี่ส่วนของเขาเนี่ยเป็นภูเขา
อืม
นะครับดังนั้นคนเวียดนามจึงอยู่บริเวณที่ราบลุ่มเยอะนะครับที่ราบลุ่มของเวียดนามก็จะมีทางภาคเหนือที่ราบลุ่ม
อ๋อ
แม่น้ำแดงนะครับส่วนทางภาคใต้เนี่ยที่ราบลุ่มแม่น้ำโขงก็จะอยู่กันอย่างหนาแน่น
ค่ะ
นะครับแล้วก็เวียดนามนี่เป็น
อืม
ได้รับมรสุมตลอดปีนะครับทำให้ในปีหนึ่งเนี่ยเวียดนามจะมีพายุเข้าประมาณ
ค่ะ
ห้าถึงสิบ ลูก
โอ้โฮ
นะครับซึ่งซึ่งถือว่าเยอะมากบ้านเราอย่างเก่งก็ประมาณ
ค่ะ
สามสี่ ลูกก็หนักแล้วแต่เวียดนามเนี่ยเข้าประจำเข้าทางภาคกลางนะฮะแต่ก็แต่ก็เป็นผลดีต่อเกษตรกรรมต่างๆของเวียดนาม
อืม อ๋อ
นะครับแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งคือที่ไม่เหมือนบ้านเราคือเวียดนามมีความชื้นสัมผัสสูงมาก
อืมคือยังไงคะอาจารย์
คือคืออยู่ที่ภาคเหนือเนี่ยความชื้นจะสูงกว่าบ้านเรานะครับเฉลี่ยความชื้นของเวียดนามเนี่ยประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้โฮ
ขึ้นไปนะฮะดังนั้นเวลาอาศัยอยู่ก็จะค่อนข้างจะรู้สึกว่าจะสัมผัสกับความชื้นเยอะแต่บ้านเราจะเป็นอากาศแห้งเป็นส่วนใหญ่
ค่ะ
ครับ
อืมค่ะและอย่างนี้ภูมิอากาศแตกต่างกันภูมิประเทศแตกต่างกันอาจารย์ชอบภาคไหนที่สุดหรือว่าเมืองไหนที่สุดคะของเวียดนาม
ก็ชอบหลายภาคเหมือนกันนะฮะแต่ว่าแต่ว่าที่ที่เอ่อผมไปอยู่ส่วนใหญ่จะไปอยู่ฮานอยนะครับแต่เมืองที่ชอบเนี่ยคือเมืองซาปา
<laughs> ค่ะ
นะครับเมืองนี้ตอนนี้เป็นเอ่อคนไทยเริ่มรู้จักมากขึ้นแล้วนะครับเป็นเมืองอยู่บนเขาตั้งอยู่จังหวัดหลาวกายนะครับเดินทางจากฮานอยไปได้นั่งรถไฟไปนะฮะประมาณแปดชั่วโมงนะครับซึ่งเมืองนี้จะอยู่บนเขานะครับความสูงจากระดับน้ำทะเลก็ประมาณ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
หนึ่งพันหกร้อย เมตรนะฮะอากาศดีนะครับธรรมชาติสวยมีชาวเขาด้วยนะครับและเหมือนที่ผมบอกว่า
อ๋อ
บางปีเนี่ยมีหิมะตก นะครับเมื่อปีที่แล้วเนี่ยก็มีหิมะตกเป็นเดือนเลยนะฮะ
อืม ค่ะ
คนก็ไปท่องเที่ยวไปถ่ายรูปกันเยอะแยะมากมายแล้วก็สถานที่นี้คนไทยตอนนี้กำลังนิยมกำลังนิยมไปเมืองซาปา
อืม ค่ะ
ครับ
ก็คือต้องบอกว่าอยู่ใกล้ประเทศไทยด้วยแล้วก็มีหิมะตกด้วยคือ
ใกล้ด้วย มีหิมะตกด้วย
ไปเยือนได้ใกล้ๆเลยใช่ไหมคะค่ะแล้วถ้าจะแนะนำให้ไปเที่ยวนี้ช่วงไหนของปีที่เหมาะสมคะ
ใช่ครับ ฤดูหนาวเลยฮะซาปาเนี่ยอากาศเย็นตลอดปีนะครับอากาศเนี่ยไม่เกินยี่สิบองศา
อืม ค่ะ อืม
นะครับแล้วก็ทุกโรงแรมของซาปาไม่มีแอร์
ไม่มีแอร์เลยเหรอคะ
เพราะว่าอากาศเย็นตลอดปี
อ๋อ
นะครับเลยไม่เลยไม่จำเป็นนะฮะแล้วเวลาเอ่อตอนกลางวันเนี่ยบางฤดูก็จะหมอกลงจัดสวยมากนะครับเขาเรียกว่าซาปาในม่านหมอก
อืม <laughs> ค่ะ
นะฮะบรรยากาศดี
ถ้าถามถึงภาคเอ่อหน้าหนาวของช่วงเวียดนามนี่คือช่วงเดือนไหนถึงเดือนไหนคะอาจารย์
เออเหมือนบ้านเราเลยฮะประมาณเริ่มประมาณตุลาคมนะครับจนถึงประมาณกุมภาใช่คล้ายๆบ้านเราแต่หนาวนี่คือหนาวมากนะฮะอย่างสมมุติที่ฮานอยเนี่ยอากาศหนาวก็เออประมาณสิบองศา
คือปลายปลายปีใช่ไหมคะอืม
หรือบางบางครั้งเนี่ยเจ็ดองศาถ้าอากาศต่ำกว่าสิบเมื่อไหร่เนี่ยโรงเรียนมัธยมเขาจะให้หยุดทันที
อืม ค่ะ
เพราะว่ากลัวกลัวเด็กไปเรียนแล้วจะกระทบต่อสุขภาพ
อืม อ๋อค่ะ
นะครับ
อาจารย์ถ้าถามถึงว่าเราไปที่นั่นแล้วบางคนไม่รู้ภาษาเราต้องสื่อสารด้วยภาษาอะไรคะส่วนใหญ่แล้ว
ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ก็เดี๋ยวนี้นะครับนักท่องเที่ยวไทยไปเยอะบางบางร้านพูดภาษาไทยได้
ภาษาไทยเลยเหรอคะ
พูดภาษาไทยได้อย่างสมมุติร้านทางภาคกลางนะครับอย่างเว้ฮอยอันดานังเนี่ย
โอ้ ค่ะ
สามารถสื่อสารภาษาไทยได้หมดเลยนะครับแต่ถ้าไปภาคเหนือก็อาจจะต้องใช้ภาษาอังกฤษนะครับถ้าไม่รู้ภาษาเวียดนาม
อืม
นะฮะคนเวียดนามก็ก็สามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้คล้ายๆคนไทยฮะก็มีได้บ้างเอ่อ
อืม
ก็พอได้ก็พอคุยกันได้สลับไป
สลับไปก็พอสื่อสารกันได้แล้วก็ซื้อของกันได้ใช่ไหมคะ
ใช่ ครับครับ
ค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้เราได้เรียนรู้พื้นฐานของภาษาเวียดนามแล้วก็ได้รู้จักกับเวียดนามไปพอสมควรแล้วการเรียนรู้ภาษาเป็นสิ่งสำคัญที่ต้องฝึกฝนแล้วก็ทบทวนนะคะเพื่อคราวหน้าเราจะได้มาเรียนรู้กันอย่างต่อเนื่องค่ะวันนี้หมดเวลาของรายการซินจ่าเวียดนามสวัสดีเวียดนามแล้วนะคะดิฉันฐิตารีวงศ์สว่างพาณิชย์และอาจารย์พิสิทธิ์อำนวยเงินตราวิทยากรประจำรายการขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ